สวัสดีครับมาพบกับรายการคนบ้าบอลอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับแอดมินอ้นคนบ้าบอลเช่นเคยนะครับที่จะมารายงานข่าวในโลกฟุตบอลให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการของเรานะครับวันนี้ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับฟุตบอลโลกนะครับรอบคัดเลือกนะครับมา เรียนให้ผู้ชมได้ฟังนะครับณตอนนี้ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับอย่างเช่นข่าวล่าสุดของคริสเตียโน โรนัลโดนะครับดาวยิงชาวโปรตุเกสก็สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะชายที่ทำประตูในเกมระดับทีมชาติได้มากที่สุดแต่เพียงผู้เดียวได้แล้วหลังจบเกมฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกนะครับโซนยุโรปที่เขาช่วยให้ทีมโปรตุเกสนั้นเอาชนะสาธารณรัฐไอร์แลนด์นะครับเมื่อวันพุธที่ 1 กันยาไป 2-1 นะครับเพราะในเกมดังกล่าวโรนัลโดเหมาคนเดียว 2 ลูกจนทำให้จำนวนประตูนั้นอยู่ที่ 111 ประตูนะครับก็ต้องมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับหลายคนอาจจะลืมกันไปแล้วนะครับที่ต้องย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นสำคัญสำหรับสถิติอันน่าทึ่งในครั้งล่าสุดของโรนัลโดนะครับโดยประตูแรกในทีมชาติชุดใหญ่ของเขาเกิดขึ้นในเกมยูโรปี 2004 นะครับรอบแบ่งกลุ่ม A นัดที่โปรตุเกสเจอกับกรีซนะครับวันที่ 12 มิถุนายนปี 2004 นั่นก็เป็นนัดแรกของเขานะครับทั้งนี้โปรตุเกสเป็นเจ้าภาพในหนนั้นด้วยนะครับแต่ประตูของโรนัลโดวันนี้ก็ไม่มีค่าอะไรเท่ากับพลพรรคฝอยทองมากนักเพราะมันเป็นเพียงแค่ประตูทำให้โปรตุเกสไล่มาเป็น1-2 ก่อนที่จะแพ้ไปด้วยสกอร์ดังกล่าวนะครับแถมลูกนั้นยังเกิดขึ้นในช่วงเวลาทดบาดเจ็บของครึ่งแรกอีกด้วยนะครับช่วงท้ายสุดโปรตุเกสยังไปแพ้กรีซในรอบชิงชนะเลิศเพิ่มอีกต่างหากนะครับซึ่งจำนวน 110 ประตูที่โรนัลโดทำได้กับทีมชาติโปรตุเกสนั้นมีถึง 58 ประตูนะครับที่มาจากการยิงด้วยเท้าข้างขวาของเขาซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกมากนักเพราะเท้าข้างขวาเป็นเท้าข้างที่ถนัดของเขาอยู่แล้วอย่างไรก็ตามมันก็ไม่ใช่ว่าเท้าซ้ายของเขานั้นจะถึงขั้นใช้การไม่ได้เพราะเขาใช้เท้าซ้ายข้างที่ไม่ถนัดผลิตสกอร์ให้บ้านเกิดไปถึง 25 ครั้งด้วยกันนะครับนอกจากนี้ด้วยความที่โรนัลโดเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องการกระโดดสูงอยู่บ่อยๆทำให้เขาได้ประตูจากลูกโหม่งไปถึง 28 ประตูนะครับกับการเล่นกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับทั้งนี้การที่โรนัลโดทำประตูในทีมชาติไปถึง 110 ประตูนั่นหมายความว่าเขาก็ยังสามารถทำประตูได้ในหลายๆเกมและมีบางครั้งที่เขาทำประตูในหลายๆนัดติดต่อกันด้วยอย่างไรก็ตามไม่มีช่วงไหนที่เขาจะฟอร์มฮอตไปกว่าช่วงระหว่างวันที่ 7 กันยาปี 2019 จนถึงวันที่ 8 กันยาปี 2020 นะครับถือว่าฮอตมากๆเลยทีเดียวนะครับทำไมอย่างนั้นเหรอครับก็เพราะว่าในช่วงนั้นโรนัลโดยิงประตูให้ทีมชาติได้ครบทุกนัดจากการลงเล่นให้ทีมชาติทั้งหมด 7 เกมโดยจำนวนที่มีการซัดไปมากที่สุดถึง 4 ประตูในเกมที่ชนะลิทัวเนียไป 10-1 ในวันที่ 10 กันยายนปี 2019 และยังทำแฮตทริกใส่ลิทัวเนียเจ้าเดิมในวันที่ 14 พฤศจิกายนของปีเดียวกันรวมอยู่ด้วยนะครับซึ่งนั่นก็เป็นช่วงที่โรนัลโดนั้นทำประตูในทีมชาติได้อย่างมากติดต่อกันมากที่สุดเลยนะครับสำหรับช่วงฮอตรองลงมาของโรนัลโดก็ได้แก่วันที่ 7 ตุลาคมปี 2016 จนถึงวันที่ 9 มิถุนายนปี 2017 นะครับเพราะตอนนั้นเขายิงได้ถึง 6 นัดติดต่อกันซึ่งนั่นคือการทำ 4 ประตูจนพาโปรตุเกสไล่ถล่มอันเดร่า 6-0 นั่นเองนะครับ โรนัลโดนั้นก็ไม่ได้มีเฉพาะลูกยิงนะครับซึ่งการทำประตูนั้นไม่ได้ขึ้นในจังหวะของการ open play เพียงแค่อย่างเดียวนะครับเพราะลูกนิ่งก็สามารถเป็นโอกาสที่ทำประตูได้เช่นกันเนื่องจาก110ประตูที่โรนัลโดทำได้กับทีมชาติมันมี14ลูกที่มาจากการยิงจุดโทษเข้าโดยตรงและการปั่นฟรีคิกเขาเปลี่ยนให้เป็นประตูได้ถึง14หนด้วยกันนะครับนี่ก็คือสรุปสถิติเบื้องต้นนะครับกับโรนัลโดนะครับในแมตช์ฟุตบอลโลกนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและทีมงานจะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ